สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว มื้อนี้มากินขนมจีนจ้า อยู่หน้าร้านนะครับ ขนมจีนใส่กุ้งสด ใส่กุ้งสด ใส่หอยนางรมจ้า นี่ เหนียวนุ่ม เส้นสีส้มนะครับ น้องเมย์ขอเส้นหน่อยค่ะ เส้นสีส้มนะครับ แครอท แครอท อันนี้เส้นสีส้มนะครับ มา ไปเลย
ไข่นางรม
อร่อยไหม มาแกว สวัสดีค่ะพี่น้องนะ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนครับ
เส้นเหนียวเลยเนาะ
เหนียว แซ่บพี่น้อง มาแล้วครับ แดง เอาไปลงเห็นไหม แดดมันส่องมา เมียลองหัว
สโลว์ สโลว์ เผ็ด
เส้นหมดนะพี่น้อง มาเลยครับ ลงอีก ลงสุดเลยก็ได้ เดี๋ยวให้เก็บขึ้น เออ จบ โอ้ย กุ้งสดพี่น้อง อร่อยเนาะ เส้นแครอทนะครับ สีส้ม มาพี่น้อง อะไรนะ
อิ่มแล้วอีกอิ่ม
เส้นรีวิวตัวขนมเส้นลายกับนะครับช่วงนี้กำลังเฮ็ดการตลาดเด้อพี่น้องก็เลยเฮ็ดถ่ายรูปถ่ายหยังสินะครับอย่าเพิ่งเบื่อเด้อ ขนมจีนนี้สามารถทำได้หลายอย่างเนาะ
ใช่
จะกินเปล่าก็ได้ จะยำก็ได้จะก้อยก็ได้เนาะ
กินกับเมี่ยงปลาเมี่ยงกุ้งก็ได้ เอาถั่วพูไหม
ไม่มีอยู่
มีมีบอกอยู่ เอามา
มาเถอะ
มีบอกอยู่ เขามีถั่วพู
วันก้อยเนาะ คุณแม่เนี่ยบอกไม่ให้ยัง
ยำขนมจีน
ไม่บอกว่าก็อีกนะพี่น้อง อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา หอยนางรม เส้นเหนียวนุ่มดีพี่น้อง หอยนางรมเหรอ
อยากกินอันนั้นน่ะขนมจีนน้ำปลาร้าน่ะที่
นี่ไงผมกินเหลือเอาไหมเนี่ย
ไม่
มันเผ็ดเอาขนมจีนใส่น้ำปลาร้าก็ได้นะ
ไม่
ลองดู
ไม่ใช่ตอน
ห่อหนึ่งน่ะต่ำมาเบิดพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่
ห่อหนึ่งอันบา200 กรัมนะได้หมักลาย
เยอะ
นี่เนาะได้บทเนาะแป๊บเอาสิ่งน้ำปลาแล้วป่ะ
อิ่มอยู่ ร้อย
กุ้ง มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง มาแล้วผู้บ่าว
หนาแล้วงามงาม หนาผู้หญิงหรือบ่ปาก
น้องดองมัน ไว้เท้ากับเนี่ยฮะ ทราบปะ
หัวไชเท้ากับแครอทดอง ต้องลดเปรี้ยวออกหน่อยเนาะแต่
ใช่เอาหวานซะอีก
มันก็แก้เลี่ยนได้อร่อยอยู่ อืม
เอาหวานซะอีก
อืม
เอาน้ำตาลเชื่อมใส่อีก
แล้วมันเปรี้ยวเหรอ
เอาอะไรใส่เปรี้ยวนะ
น้ำส้มสายชู
อ๋อ
มามามา
ผมหนาเกินผมมาเด้
มา
มามา
เอาจานมาแม่ เอาจานมา
ผมบอเรียนหนังสือผมกิน
ค่ะแล้ว
ผม ซีไดเอทแล้ว
ละเอียดอหย่าง
งดอาหาร
เอ็ดยศ
แม่นครับช่วงนี้
เอ็ดยศ
สถานการณ์แบบนี้ไปใช้บ่ค่อยได้
พวกอยู่
แม่นครับเลยช่วงอาจจะมากักตัวอยู่ห้องอยู่
เอ้า
บ่นะ
ฉันก็เห็นว่าอะไรนะ
มาว่าดีแท้
เห็นว่ามีช่องมีแชทอะไรอยู่
แชทหลุดบ่
ที่อยู่ในกลุ่มมา
มันกลมอย่างเดียว
จังหวัดไหนเนี่ย
เอ้าเหรอไม่ใช่อุดรเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวละตัวละ ตัวก็พี่แหละต่อไป
โอ้ยไม่ต้องแคปอะไรครับโอ้ยผมหมดมา เดี๋ยวมันจะเสียชื่อเสียง
ก็คือเสียงแก๊ปเดียวเอาเพียวๆหรอเตี้ย
รับงานตรงครับ
มาออกกล่องเพิ่นเบิ่งหน้าด้วยเพิ่นสิสงสัยว่าผู้ใด นี่กำลังอัดคลิปด้วยนี่
ไม่ผ่านที่ค่ะ
ไม่ผ่านโมค่ะตีไปเอง
อย่าเพิ่งไป
ครับ ใครไปครับ
เธอแหละอย่าเพิ่งไป
อยู่ไหนผมก็ไปส่งงานอยู่
เดี๋ยวตักให้ชิมคำนึง
มึงกุ้ง
ผมไม่กิน
ครับก็กิน
เอาเหรอ เออ
มาออกกล้องกับเพิ่นเบิ่งแน่เนี่ย มาออกกล้องกับเพิ่นเบิ่งแน่
เร็วๆออกหน้าใสๆให้เขาดู
ออกมา
ผู้ใด
กล้อง
ว่างอัดคลิป
อัดคลิป
เอาเฮ็ดดีเลยอะ
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวดิวตรงได้เด้อพี่น้อง เนี่ยผู้บ่าวแก๊บจะใส่ได้จะใส่เครื่องแบบก็ได้ไม่ใส่เครื่องแบบก็ได้ ดิวตรงเลยน้องดิวน้องเอได้อะ
ใส่เครื่องแบบราคาหนึ่ง
ใส่เครื่องแบบอีกราคาหนึ่งแต่ไม่ใส่เครื่องแบบก็อีกราคาหนึ่งอะไรแพงกว่ากัน
บ่ใส่ครับ
บ่ใส่เครื่องแบบแพงกว่าเด้อพี่น้อง
บ่ใส่อีหยังครับ
บ่ใส่อีหยังแพงกว่า อุดรเด็ดนะคะ บอกเลยพี่น้อง มา ว่าหยอกว่าหัวด้วยจ้าพี่น้องอีหลีก็ได้อยู่
เก็บที่คุณรอดเนี่ย
ม่วนไปสั่นล่ะ
เมือง
อ้อนหมูผมมันบ่ได้มาขายหมู
ที่เกี่ยวไปบ้าน เป่าตามันป่วยเป็นโรคไต
บ้านยังเป็นบ้าน
บ้านนั่นน่ะอยู่บ้านซื้อ อยู่กับตา แป๊บเดียว แล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่ติดตาม บอกว่าขอบคุณครับแพงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะกินอีหยังไป คุณแม่ใส่นมหน่อย ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณเอื้อยอ้ายชายน้องพี่นะครับ ทุกผู้ทุกคน พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ที่อุดหนุนขนมจีนน้องเอมาแล้วนะครับ ทักไลน์มาได้นะครับ 0943921996 0943921996 แอดไลน์มาได้นะครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ